อยากได้บ้านสวยหลังใหญ่ในราคาเบาๆ ที่สำคัญครับ สร้างจบงบไม่บานปลาย ต้องมาที่นี่เลย ศูนย์รับสร้างบ้านครบวงจรอันดับหนึ่งจากกรุงเทพ Landy Home สาขาโคราชครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนึ่งสัตยานาสมใจอีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ครับหนึ่งพาทุกคนครับผมมากันที่ศูนย์รับสร้างบ้านครบวงจรอันดับหนึ่งจากกรุงเทพครับ ซึ่งเขามีสาขากันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเรานั่นเองครับผม และที่สำคัญบอกเลยว่าสาขาที่โคราชเดินทางมาง่ายมากๆ เพราะว่าเขาติดกับถนนใหญ่เลยครับ อยู่ที่บริเวณแยกจอหอตำบลจอหออำเภอในเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับผม Landy Home สาขาโคราชของเราครับผมมีการบริการอะไรกันบ้าง และต้องบอกว่า Landy Home ของเราตัวนี้ครับผมรับสร้างบ้านครอบคลุมนะโซนพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปากช่องนะครับวังน้ำเขียวบุรีรัมย์ชัยภูมิ หรือลูกค้าที่อยู่โซนภาคอีสานนะอยากสร้างบ้านกับศูนย์รับสร้างบ้านครบวงจรอันดับหนึ่งลองมาใช้บริการกันได้เลยที่ Landy Home สาขาโคราชเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับหนึ่งจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในว่า Landy Home สาขาโคราชของเราครับจะมีบริการอะไรเหมือนที่กรุงเทพหรือเปล่า และที่สำคัญครับถ้าใครที่คิดจะสร้างบ้านยังไม่ได้ชมคลิปนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจตามกันมาเลยครับ และแน่นอนครับผมวันนี้เนี่ยหนึ่งมาที่ Landy Home ครับสาขาโคราชไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอน เพราะว่าเราต้องมีการนัดเจอกับเจ้าของสถานที่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างบ้านนั่นคือพี่สุของเรานั่นเองครับสวัสดีครับพี่สุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่สุครับได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันค่ะ นางสาวสุริสาศิริไปนะคะ ผู้จัดการนะคะ ศูนย์รับสร้างบ้าน Landy Home สาขาโคราชแห่งนี้ค่ะ ซึ่งศูนย์นะคะก็ดูแลให้บริการกับลูกค้าที่อยู่ในเขตนครราชสีมานะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะในเขตพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดเลยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับจะให้พี่สุเนี่ยพาหนึ่งไปทัวร์กันว่า ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาใช้บริการที่ Landy Home สาขาโคราชของเราจะได้รับการบริการอะไรกันบ้างครับผม
ได้เลยยินดีค่ะ เดี๋ยวทางศูนย์นะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ เยี่ยมชมนะคะแบบบ้านสวยๆของเราที่เป็นโมเดลอยู่ตรงนี้นะคะ มากกว่า ห้าสิบ แบบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดบริการการให้บริการต่างๆ ในเรื่องของการก่อสร้างบ้านให้กับคุณลูกค้านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวสุค่ะจะพาคุณลูกค้านะคะ เข้ามาดูแบบบ้านโมเดลของเราที่สาขาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสาขาโคราชของเรานะคะ มีโมเดลแบบบ้านให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แบบค่ะ มีราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ สาม ล้านบาทจนถึง ห้าสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายของหน้าตาของแบบบ้านในสไตล์ที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ สามารถให้คุณลูกค้ามาเลือกที่จะมาดูแบบบ้านกับทางสาขาได้เลยค่ะ
แล้วทีนี้นึงอยากรู้ว่าใน Landy Home สาขาโคราชของเราครับมีแบบบ้านอะไรขายดีกันบ้าง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวชมเรื่องของแบบบ้านโมเดลนะคะ ทางด้านนี้กันได้เลยค่ะ
โอ้โหตรงนี้เลยใช่ไหมครับผมขออนุญาตมาทางนี้
ใช่แล้วค่ะทางด้านนี้เลยค่ะ
ว้าว
แบบบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นแบบบ้านขายดีของเราค่ะ เป็นแบบบ้านแกรนด์รอยัลศูนย์หนึ่งค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณหนึ่งค่ะ เขาเป็นแบบบ้านสองชั้นนะคะ ที่มีความคลาสสิก มีความหรูหราในสไตล์ผู้ดีอังกฤษนะคะ เรียกว่าเป็นยุค Regency นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเป็นแบบบ้านสองชั้นพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ ขนาดของเขานะคะ สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถนั่นเองนะคะ
โอ้โหเรียกว่าฟังก์ชันครบครัน ใช้ที่ดินไม่เยอะ แล้วก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนโคราชครับผม นอกจากหลังนี้ครับผมพี่สุมีหลังไหนที่ลูกค้าโคราชนิยมสร้างบ้างอีกไหมครับ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแบบบ้านขายดีของเราอีกหลังหนึ่ง
อาอยู่ตรงไหนเอ่ย
ทางด้านนี้เลยค่ะ
โอเคครับให้พี่สุนำไปเลยครับ
ค่ะ แล้วนี่ค่ะ เป็นแบบบ้านขายดีของเราอีกหนึ่งหลังค่ะคุณหนึ่งค่ะตัวนี้แบบบ้านเรียกว่าแบบบ้านสไตล์แคมบริดจ์นะคะ
ครับผม
เป็นแบบบ้านที่เขามีความเป็น contemporary ค่ะมีความร่วมสมัยนะคะ
อา
ซึ่งมีความเรียกว่าตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันสำหรับครอบครัวขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยนะคะพื้นที่ใช้สอยเขาถึง
ครับผม
สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ
ว้าว
แล้วนะคะรวมถึงเขามีถึง ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำและ สาม ที่จอดรถค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในสมัยนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าบางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าอยากสร้างบ้านสไตล์ไหนหน้าตาแบบไหน คือมาหาพี่สุได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยยินดีค่ะ ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะ สามารถที่ให้คำแนะนำแบบบ้านได้อย่างลงตัวค่ะ เรามีทั้งแบบบ้านที่เป็น หนึ่ง ชั้นสอง
อา
ชั้น สามชั้น มีหลากหลายสไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Contemporary สไตล์ Nordic หรือแม้แต่สไตล์คลาสสิกนั่นเองค่ะ
แล้วนอกจากนั้นครับนอกจากแบบบ้านสวยๆที่แบบว่าตรงปกราคาคุ้มค่าแล้วหนึ่งแอบได้ยินมาว่า Landy Home ของเราเนี่ยมีอะไรพิเศษที่นอกเหนือจากผู้รับเหมาอื่นๆแล้วก็บริษัทรับสร้างบ้านอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากว่าลูกค้านะคะจะได้บ้านสวยๆแบบนี้ทั้งหลังไปแล้วนะคะ รวมถึงฟังก์ชันนะคะ การใช้งานที่ครบครันแล้วนะคะ
ครับ
Landy Home ของเราค่ะ ยังใส่ใจเรื่องของนวัตกรรมการอยู่อาศัยนะคะ
อา
ภายในตัวบ้านของคุณลูกค้าด้วย เรียกได้ว่าเรามีบ้านสุขภาพดีค่ะ มอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวสูตรนะคะ ก็จะแนะนำนวัตกรรมตรงนี้นะคะ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
นวัตกรรมแคปพัส ระบบเติมอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ตัวบ้าน ป้องกันเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ตัวบ้านได้ตั้งแต่ครั้งแรกด้วยการสร้างสภาวะแรงดันบวก ลดภูมิแพ้ เติม Fresh Air ช่วยให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น ตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่น ลดปัญหาบ้านอับชื้นได้ด้วย ซี พี Design นวัตกรรมบ้านปลอดแมลงสาบนั่นเองค่ะ ช่วยตัดวงจรชีวิตของแมลงสาบได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยไม่ใช้สารเคมี แต่มุ่งเน้นที่การจัดการระบบสุขาภิบาลที่ทันสมัยค่ะ เช่น บ่อดักไขมัน พร้อมตัวกันกลิ่นที่ถูกสุขลักษณะ Elder Care นวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุ ฟังก์ชันเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุ พร้อมคัดสรรวัสดุและสุขภัณฑ์ชนิดพิเศษค่ะ เพื่อรองรับความต้องการของผู้สูงอายุที่มากขึ้นค่ะ Landy Home Cooling บ้านเย็นอยู่สบาย เราคัดสรรวัสดุที่ได้มาตรฐานและระบบระบายความร้อนได้ดี เพราะปกป้องแสงแดดลดความร้อนภายในตัวบ้าน
นอกเหนือจากโซนโมเดลแบบนี้เนี่ยที่ Landy Home สาขาโคราชของเราเนี่ยยังมีโซนอื่นให้ลูกค้าสามารถเดินเลือกชมได้อีกไหมครับผม
ใช่แล้วค่ะ มีแน่นอนค่ะ นอกจากแบบบ้านนะคะ ที่มีหลากหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรแล้วนะคะ เรายังมีห้องวัสดุค่ะ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูตัวอย่างวัสดุ ก็จะทำให้คุณลูกค้านะคะ สามารถมองภาพของตัวบ้านของคุณลูกค้าได้ แล้วก็เลือกวัสดุที่ตอบโจทย์กับความต้องการของคุณลูกค้าได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงค่ะ ทางสุจะพาขึ้นไปดูทางด้านบนนะคะ ที่อยู่สาขาโคราชแห่งนี้ค่ะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าบนกันเลยครับ
ค่ะ และนี่ค่ะเป็นห้องวัสดุของสาขาโคราชของเราค่ะ คุณหนึ่งค่ะซึ่งอยู่บริเวณชั้นสองของโคราชนั่นเองค่ะ
โอ้โห เรียกว่าครับผมเข้ามาแล้วก็คือเหมือนแบบห้องที่รวบรวมวัสดุก่อสร้างทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลยมีความใหญ่โตกว้างขวางเราเรียกว่า แทบจะรวบรวมทุกสิ่งที่ใช้ในการสร้างบ้านมาไว้ในห้องนี้เลยใช่ไหมครับพี่สุ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องตัวอย่างวัสดุให้กับคุณลูกค้านะคะ ตามแบบมาตรฐานของทาง Landy Home ของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะมีตั้งแต่งานประตูงานพื้นนะคะ
อ่า
งานกรอบในส่วนของอลูมิเนียมต่างๆ ให้คุณลูกค้าดูเป็นตัวอย่างรวมถึงงานหลังคาด้วยนะคะ
เอาว่าเดี๋ยวให้พี่สุพาไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างสำหรับโซนห้องวัสดุแห่งนี้ครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูทางด้านนี้ค่ะ อย่างด้านหลังของเรานะคะส่วนของงานพื้นกระเบื้องนะคะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นแกรนิโต้หรือพื้นเซรามิกนะ
นอกจากกระเบื้องแล้วมีตรงไหนอีกครับพี่สุ
ได้ค่ะ นอกจากพื้นกระเบื้องแล้วนะคะ เราก็ยังมีบริเวณทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานบานประตูนะคะ ที่มอบให้กับในตัวบ้านของทางคุณลูกค้าก็อยู่ที่ในแต่ละแบบของแบบบ้านนะคะแล้วค่ะ
โอ้โหนอกจากประตูแล้วมีตรงไหนอีกครับ
ทางด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เป็นอุปกรณ์ประตูหน้าต่างต่างๆ
อ่า อ๋อ
สามารถให้คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวอย่างของวัสดุก่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกอาจจะใช้ตัวนี้หรือจะเปลี่ยนรูปแบบแบบไหนก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางส่วนของพนักงานฝ่ายขายหรือสถาปนิกได้แล้วให้คำแนะนำได้ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าครับผมมาที่ Landy Home สาขาโคราชของเรานะเบื้องต้นเลยสิ่งแรกคือเราได้เห็นโมเดลแบบบ้านนะครับผมที่มีความหลากหลายนะครับผมแล้วก็ได้ดูในเรื่องของโมเดลแบบบ้านขายดี
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้พอขึ้นมาชั้นสองครับได้เห็นตัวอย่างวัสดุด้วยซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้คนที่คิดจะสร้างบ้านมีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยขั้นตอนต่อไปในการมาใช้บริการที่
วัสดุ
Landy Home สาขาโคราชของเราจะเป็นขั้นตอนอะไรครับ
ก็จะมาร่วมพูดคุยกันกับทางลูกค้านะคะเพื่อนะคะสอบถามความต้องการนะคะในเรื่องของการก่อสร้างของคุณลูกค้าและเดี๋ยวเราต้องมาลง
อ่า
detail และรายละเอียดอื่นๆกันด้วยนะคะโดยเราจะมีสถาปนิกที่แนะนำแบบบ้านและให้คำแนะนำปรึกษาฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะโดยที่เราจะมีห้องรับรองอยู่ทางด้านล่างนะคะที่จะร่วมพูดคุยกับคุณลูกค้าด้วยค่ะ
อ่า โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านล่างกันเลยครับครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นโซนห้องรับรองนะครับผมที่ไว้สำหรับบริการลูกค้าแบบส่วนตัวเลยคุณลูกค้าครับมาใช้บริการที่ Landy Home สาขาโคราชของเราครับต้องการสร้างบ้านกับ Landy Home สาขาโคราชของเราเนี่ยอะไรที่เป็นปัจจัยที่แตกต่างจากบริษัทรับสร้างบ้านอื่นๆหรือผู้รับเหมารายย่อยๆครับพี่สุ
ค่ะแน่นอนค่ะว่าสร้างบ้านหนึ่งหลังใช้งบประมาณอย่างที่คุณหนึ่งแจ้งมาว่าค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูเลยนะคะที่สำคัญเลยก็คือเราต้องเลือกสรรบริษัทรับสร้างบ้านหรือผู้รับเหมาที่รับสร้างบ้านนะคะที่มีความมั่นคง
ครับผม อ่า
นะคะดังนั้นค่ะสู่ก็จะเจอลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามาหาเรานะคะก็จะเจอปัญหาในหลายๆครั้งที่เจอผู้รับเหมาที่ทิ้งงานรายการวัสดุไม่ได้ตามมาตรฐาน
ครับ ครับ
มีงบที่บานปลายเกิดขึ้นซึ่งทางบริษัท
อ่า
Landy Home ของเราค่ะก็เป็นศูนย์รับสร้างบ้านอันดับหนึ่งนะคะซึ่งมาจากทางกรุงเทพค่ะมีทุนจดทะเบียนสูงถึงสองร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะมั่นใจได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะมารับคำปรึกษาการก่อสร้างบ้านกับทาง
อ่า
Landy Home ค่ะมั่นใจได้เลยว่าจะได้บ้านหนึ่งหลังที่เสร็จสมบูรณ์อย่างแน่นอนที่ไม่มีการทิ้งงานเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมวิศวกรมืออาชีพสถาปนิกมืออาชีพที่จะแนะนำแบบบ้านให้กับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะเราเข้ามาตรงนี้ค่ะเรื่องของการออกแบบบ้านนะคะเรื่องของการก่อสร้างบ้านมีรายละเอียด
ครับ ครับ อ่า
detail ครบทุกอย่างเลยค่ะดังนั้นคุณลูกค้าจะมั่นใจได้เลยว่าสามารถที่จะ นะคะได้บ้านตามความต้องการของคุณลูกค้า ซึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาอย่างเข้ามาดูแลงานก่อสร้างบ้านของตนเองดังนั้นนะคะก็จะไว้ใจบริษัทที่เป็นมืออาชีพอย่างเราในการที่จะเข้ามาดูแลค่ะ
อืม ครับผม
แล้วเราก็จะมีการอัปเดตหน้างาน report ส่งกลับไปให้คุณลูกค้าอยู่ต่อเนื่องเพื่อให้คุณลูกค้าเห็นหน้างานแล้วก็บ้านของตนเองด้วยนะคะ
อา โอ้โฮได้ฟังอย่างนี้ครับผมถ้าเอาเป็นว่าถ้าคุณคิดจะสร้างบ้านลองเข้ามาใช้บริการแบบที่หนึ่งเนี่ยได้มาใช้บริการทีมงานของเราเนี่ยมีคำตอบให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนด้วยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยส่งท้ายกันด้านนอกดีกว่าครับครับผมเรียกว่าวันนี้ครับผมหนึ่งมีโอกาสได้มาใช้บริการครับที่ Landy Home สาขาโคราชของเราครับได้เห็นการบริการที่ครบวงจรเลยตั้งแต่เข้ามาได้ดูโมเดลแบบบ้านนะครับผมได้ดูแบบบ้านขายดีที่สำคัญได้ดีเข้ามาดูในเรื่องของตัวอย่างวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านได้จริงๆด้วยครับ อีกทั้งเนี่ยยังได้มีการพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่พี่สุเคยเจอ
ค่ะ
หรือว่าปัญหาที่ลูกค้าหลายๆท่านนะ
ค่ะ
concern เกี่ยวกับการสร้างบ้าน ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่กำลังคิด
ค่ะ
หรือกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้าน ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าคิดจะสร้างบ้านครับ คุณจะต้องสร้างบ้านกับศูนย์รับสร้างบ้าน ครบวงจรอันดับหนึ่งจากกรุงเทพ Landy Home สาขาโคราชนั่นเองครับผมและที่สำคัญถ้าคุณคิดจะสร้างบ้าน สร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home ขอบคุณครับ
สร้างดีต้อง Landy Home
สร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home
Landy Home